สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูพิกุลนะคะ วันนี้ครูพิกุลไปโรงพยาบาลมาค่ะ เห็นเขาจัดซุ้มถวายพระพรให้กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เด็กๆสังเกตนะคะ สีที่ใช้ในการจัดซุ้มก็จะเป็นสีฟ้ากับสีขาว เพราะว่าท่านเกิดวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์สีประจำวันศุกร์คือสีฟ้า ดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ก็คือดอกมะลินะคะ ดอกมะลิสีขาวนะคะ เด็กๆรู้จักสีประจำวันแม่ไปแล้วคือสีฟ้า และดอกไม้ประจำวันแม่ก็คือดอกมะลิไปแล้วนะคะ คุณครูมีงานให้เด็กๆทำค่ะ หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก แล้วก็เปิดไปหน้าที่ 30 ค่ะ ในหน้านี้ก็จะมีภาพเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายนะคะนำดอกมะลิมากราบคุณแม่ของเขาค่ะนะคะ เด็กๆระบายสีภาพนี้ให้สวยงาม เสร็จแล้วก็เขียนตามรอยประด้านบนนะคะคำว่าแม่ เขียนเสร็จแล้วระบายสีเสร็จแล้วส่งมาให้ครูพิกุลกับคุณครูนกดูนะคะครูพิกุลกับคุณครูนกจะช่วยกันตรวจค่ะ ครูพิกุลไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย รักเด็กๆทุกคนนะคะ